อบจ.ยะลา ถือเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทำงานใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน และให้ความสำคัญในเรื่องของการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ประกาศจุดยืนต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ ยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใส นำไปสู่เป้าหมายองค์กรปลอดการทุจริตและประพฤติมิชอบ โดยนายมุกตามัทา นายกอบจ.ยะลา มีนโยบายที่ชัดเจนในการบริหารงาน คือหลักธรรมาภิบาล โปร่งใส และตรวจสอบได้ เป็นหลักการในการบริหารบ้านเมืองและสังคมที่ดี ซึ่งจะสามารถขจัดปัญหาการทุจริต ประพฤติมิชอบ และสร้างความเป็นธรรมให้กับประชาชน ซึ่งทุกโครงการที่อบจ.ยะลาดำเนินการ ผ่านการมีส่วนร่วมของประชาชน และประชาชนต้องได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง
ในส่วนของการต่อต้านการทุจริตนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ได้จัดให้มีโครงการการประกาศเจตนารมณ์ สุจริตโปร่งใส องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาใสสะอาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้จัดทำกิจกรรมงดรับงดให้ ของขวัญ ของกำนัลทุกชนิด จากการปฏิบัติหน้าที่ หรือที่เรียกว่า No Gift Policy นะครับ เพื่อที่จะปลุกจิตสำนึกและสร้างวัฒนธรรมให้เจ้าหน้าที่นะปฏิเสธการรับของขวัญ และของกำนัลทุกชนิด ทั้งนี้ก็เพื่อจะให้การต่อต้านการทุจริตเป็นความสำคัญอย่างยิ่ง และก็สำคัญในการที่จะสร้าง วัฒนธรรมองค์กรสุจริต องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยก็ได้ดำเนินการมาอย่างนี้ตลอดมา
จากความมุ่งมั่นสร้างวัฒนธรรมองค์กรปลอดการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ด้านความสุจริตโปร่งใส ส่งผลให้อบจ.ยะลา ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ โดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ในระดับ เอ เอ รวมถึงรางวัลการันตีอีกหลายรางวัล
องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลานั้น ก็ได้ผ่านการประเมินคุณธรรมและก็ความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นได้รับการประเมิน ถึง เก้าสิบหกจุดสี่แปด คะแนนอยู่ในระดับ เอ เอ และก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็ได้รับรางวัล องค์กรดีเด่น จากอนามัยสิ่งแวดล้อม จากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข และก็ได้รับรางวัลองค์กรต้นแบบ จากการประกวดองค์กรคุณธรรม จากวัฒนธรรม จังหวัดยะลา ในเรื่องของการต่อต้านการทุจริต ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลานั้น ผู้บริหารโดยเฉพาะนายกเนี่ยท่านจะให้ความสำคัญเรื่องนี้ตลอดมา แล้วเรา จัดกิจกรรม ปลูกจิตสำนึกให้กับข้าราชการหรือคนในหน่วยงานนะครับในการที่จะร่วมกันสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้เป็นที่ยอมรับและให้เป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ
อบจ.ยะลา มุ่งมั่นทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน ในการดูแลจัดทำบริการสาธารณะ พัฒนาคน พัฒนาท้องถิ่น สร้างวัฒนธรรมองค์กรสุจริต บริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาล พร้อมแสดงพลังยืนหยัด เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ทำงานโปร่งใส ผนึกกำลังบุคลากร เป็นองค์กรต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ เพื่อประชาชน เพื่อสังคมที่ดีอย่างยั่งยืน
ท้องถิ่นเรา เราอยากที่จะสร้างวัฒนธรรมขององค์กรสุจริตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นภาคประชาชนหรือหน่วยอื่นๆจะต้องร่วมกันบูรณาการความโปร่งใส ความสุจริตนั้นปรากฏช่วยกันแนะนำช่วยกันสอดส่องช่วยกันชี้ช่องเพื่อให้สิ่งที่ไม่ดีงามในเรื่องของการทุจริตหมดสิ้นไปจากองค์กรและหมดสิ้นไปจากสังคมของประเทศไทย
มูฮัมหมัดเจ๊แมถ่ายภาพ ณัตยา ใสวิริยะ ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดยะลา